จันทบุรีตอนออกเนี่ยฝนเริ่มตกแนะนำว่าฉีดยาราป้องกันไว้ก่อนแต่แนะนำยาราคาประหยัดที่ได้คุณภาพดีราคาไม่แพงใช้แล้วได้ผลดีป้องกันได้ทั้งไฟท็อปใบติดใบจุดแอนแทรคโนสไฟท็อปเข้าใบสามารถใช้ยาที่แนะนำพ่นป้องกันได้ตัวแรกเลยนะครับคือตัวนี้อะฟินโตอะฟินโตจะเป็นสารคลอโรทาโลนิลบวกเมทาไลซิลเอ็มตัวนี้ราคาไม่แพง ครึ่งลิตรสามร้อยห้าสิบบาทอัตราการใช้ถ้าพ่นป้องกันนะครับ ก็ประมาณร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรก็ขวดหนึ่งน้ำพันลิตรนะครับห้าร้อยซีซีสามร้อยห้าสิบบาทราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมากตัวอะฟินโตจะมีตัวคลอโรทาโลนิลแล้วก็บวกกับตัวเมทาไลซิลเอ็ม เมทาไลซิลเอ็มจะเป็นสารที่ป้องกันไฟทอปธอร่า ได้เก่งอยู่แล้วนะแล้วบวกกับตัวคลอโรทาโลนิลที่เป็นสารกำจัดเชื้อราที่ มีฤทธิ์ในการยับยั้งการฟุ้งกระจายของสปอร์พ่นตัวนี้ไปจะทำให้การระบาดลดน้อยลง ทีบูโคนาโซนทีบูโคนาโซนจะเป็นสารในกลุ่มสามอธิบายอย่างนี้ในกลุ่มสามหรือกลุ่มไตอาโซนจะมีหลายตัวมากเฮกซาโคนาโซน ไดฟิโนโคนาโซนโปรพิโคนาโซนหลายตัวที่เป็นตัวกลโคนาโซนทั้งหลายแต่ทีบูโคนาโซนจะมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อราได้หลายประเภททั้งไฟท็อปฟิวซาเรียมพิเทียมที่เป็นเชื้อเน่าเชื้อโรคของทุเรียนเนี่ย ตัวทีบูโคนาโซนจะค่อนข้างเก่งเดี๋ยวนี้ราคาถูกลงมาเยอะแล้วนะครับก็แนะนำเป็นตัวทีบูโคนาโซนเอามาฉีดช่วงหน้าฝนได้ตัวหนึ่งโพมาโพคาบไฮโดรคลอไรด์ โพมาโพคาบไฮโดรคลอไรด์เป็นสารที่เก่งในการกำจัดป้องกันเชื้อไฟทอปธอร่านะครับสามารถใช้ทั้งฉีดพ่นราดโคนพ่นใบพ่นต้นได้หมดเลยแล้วเป็นสูตร เอส แอล สูตรน้ำที่ส่วนผสมจะสามารถใช้ในช่วงใบอ่อนได้แล้วเออลืมบอกไอตัวที่แนะนำไปทั้งสามตัวเมื่อกี้นะครับรวมตัวเนี้ยนะครับสามารถช่วงพ่นช่วงใบอ่อนได้หมดเลยนะครับเพราะเป็นสูตรที่ไม่กระทบต่อใบอ่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งคลอโรทาโลนิลเหมือนกันแต่ตัวนี้จะบวกอะซอกซิสโตบินสารในกลุ่มสตีบูลินมันจะเก่งในเรื่องของไฟท็อปไฟจุดไฟติดราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าตัวปกติเนี่ยอะซอกซี่มันก็ราคาสูงอยู่แล้วนะครับตัวนี้ขายมาสักหกร้อยบาทจะมีอีกตัวหนึ่งไม่ได้มาให้ดูก็คือตัวไดฟิ โนโคนาโซนบวกโปรพิโคนาโซนอันนี้ก็จะเก่งพวกราใบติดใบจุดราสนิมเหมือนกันนะครับ ก็พยายามหายากลุ่มพวกนี้เอาติดสวนเอาไว้ราคาไม่แพงมีประสิทธิภาพดีแล้วก็ป้องกันโรคได้หลายเชื้อแล้วก็หน้าฝนแนะนำอีกอย่างคือพยายามฉีดยาเชื้อราลงดินไปสักเดือนละครั้งก็จะช่วยทำให้ลดการปะทุของเชื้อได้เป็นอย่างดีเลยคนที่ปลูกพืชตระกูลเถาเช่นแตงฟักแฟงแตงโมเถาเลื้อยครับดูชื่อสารก็พอครับเป็นสารไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซตครับจะเก่งราน้ำราน้ำค้างแล้วก็พวกฟิวซาเรียมพวกไฟท็อปรากเน่าโคนเน่าพวกตระกูลเน่าทั้งหลายของแตงไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซตเอายี่ห้อไหนก็ได้นะแต่ที่ร้านมันขายของรัดดาอยู่ก็เลยเอามาให้ดูก่อนไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซตตัวแรกตัวที่สองคือตัวนี้อันนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่ก็คือตัว ไดเมโทมอปไดเมโทมอปก็จะเก่งพวกราน้ำค้างที่เป็นโรคพืชสำคัญของพวกพืชตระกูลเถาอ่ะพวกแตงฟักแฟงอย่างที่บอกไปก็ถ้าตัวดังๆก็คือตัวฟอรัมแต่ถ้าเกิดใครงบไม่ถึงฟอรัมก็ใช้ชื่อไดเมโทมอปก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มีขายราคาไม่แพงแล้วแล้วก็ยังมีไดเมโทมอปบวกอีกหลายๆตัวสามารถใช้ได้หมดตัวนึงไพลาโคสโตบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซนตัวนี้ก็เก่งฟิวซาเรียมเหี่ยวเขียวโรคตระกูลแตงตัวนี้ก็เก่งและเป็นยาดูดซึมอยู่ในพืชได้ค่อนข้างนานแนะนำนิดนึงเวลาเลือกซื้อยาราครับ ผมแนะนำให้ซื้อยาบวกครับ ยาราที่เป็นยาบวกมันจะออกฤทธิ์กับเชื้อราเชื้อโรคได้ค่อนข้างกว้างกว่ายาเดี่ยว ยาบวกมันจะครอบคลุมโรคได้กว้างเวลาเลือกใช้ยาราพยายามหายาบวกใช้แล้วที่สำคัญคือยาบวกมันใช้ติดต่อกันได้หลายรอบยาราเคยได้ยินอาจารย์เขาสอนประมาณ สี่ถึงห้า รอบแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะยารามันจะดื้อช้ากว่ายาแมลงยารักษาโรคผลเน่าหรือไฟท็อปเอาพูดง่ายๆเลยแล้วกันว่าโรคโรคท็อปขึ้นลูกเนี่ย ของทุเรียนนะครับ หลักๆเลยมันจะมีอยู่ประมาณสักสามเชื้อไฟทอปเทอร่า ลาซิโอดิโพเดียแล้วก็โฟมอปซีด ซึ่งสามตัวเนี้ยเป็นเหตุแห่งการเกิดเชื้อทำให้ลูกเป็นลูกเน่าไม่ได้มีแค่เชื้อไฟท็อปนะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามีแค่ไฟท็อปนะแต่อ่าไม่เป็นไรอันนั้นเป็นก็เรียกเป็นความเข้าใจของชาวสวนแล้วกันว่าเป็นท็อปขึ้นลูกมันจะมีสารอยู่สามกลุ่มที่แนะนำให้พ่นสลับ ก็คือกลุ่มฟอสฟอเนตเช่นฟอสฟอรัส acid ฟอสอีทิลอลูมิเนียมเนี่ย อันเนี้ยใช้พ่นพวกท็อปขึ้นลูกสองคือกลุ่มไตอาโซนคือโค้ดสามเช่นอะไรบ้างทีบูโคนาโซนไดฟิโคนาโซนโพพิโคนาโซน คือโค้ดสามเนี่ยก็สามารถใช้พ่นป้องกันโรคท็อปที่ลูกได้หรือกำจัดเชื้อราขึ้นลูกได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสตีบูลินสตีบูลินคือกลุ่มไหนครับคือกลุ่มสิบเอ็ดโค้ดสิบเอ็ดนะครับ มีอะไรบ้างอะซ็อกซี่สโตบินไพลาโคสโตบินเนี่ยครับสองตัวเนี้ยที่กลุ่มสิบเอ็ด ก็สามารถพ่นกำจัดเชื้อทั้งสามเชื้อได้ครอบคลุมเลยหรือใช้เป็นตัวบวกก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มีตัวบวกเยอะเช่นกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดเนี่ยมีหลายตัวเลยอันเนี้ยสองตัวเนี้ยกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนะครับเนี่ยสามสิบเอ็ดนี่ก็ได้ครับเนี่ยอันนี้เหมือนกัน นะครับสามารถเลือกได้ถ้าถูกๆลงมาหน่อยนะครับก็ฟอสฟอรัส acid ฟอสอีทิลอลูมิเนียม ก็สามารถใช้ป้องกันลูกผลเน่าได้เช่นกันแล้วก็แนะนำคือ พอมันเริ่มเป็นลูกเนี่ยให้ฉีดยาเชื้อราป้องกันได้เลยครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ เรา คาดการได้ลำบากว่าอากาศจะเป็นยังไงบางทีอากาศมันพร้อมที่จะปะทุเชื้อเนี่ย มันมาเลยครับแป๊บเดียวมันขึ้นลูกเลยเพราะฉะนั้นพ่นยาป้องกันไว้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆซึ่งยาที่แนะนำทั้งสามตัวทั้งสามกลุ่มที่แนะนำเนี่ยจะเป็นยาดูดซึมครับมันจะอยู่ในเซลล์ ของผลเนี่ยได้ค่อนข้างนานที่เกิดปัจจัยที่ทำให้มัน ปะทุโรคเนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้เยอะนะครับ ตัวหนึ่งที่ผมว่ามัน work มากนะ คือตัวเทอราคอซูเปอร์เอ็กเป็นตัวควินโทซีนกับอีทิไดอะโซนทำไมแนะนำให้ใช้ตัวเทอราคอ เพราะว่าตัวเทอราคอเนี่ยมันเป็นสารที่ถูกดีไซน์ หรือถูกผลิตมาเพื่อพ่นลงดินโดยเฉพาะครับ มันเลยมีความสามารถกำจัดเชื้อราในดินได้ค่อนข้างดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เอามาไว้สลับกันก็คือตัวโพมาโพคาบไฮโดรคลอไรด์นี่ก็ดี ถ้าเป็นของโซตัสจะชื่อตัวเอ้ยไม่ใช่ ของ ไอ ซี พี รัตดาจะชื่อตัวคาริสมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวโพลีอาฟอสหรือกลุ่ม phosphorus acid เนี่ยก็ฆ่าเชื้อไฟทอปธอร่าในดินได้ค่อนข้างดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นยาพื้นๆเลย แล้วมีฤทธิ์ในการ control พวกฟิวซาเรียมได้เก่ง อันเนี้ยตามงานวิจัยของอาจารย์นะครับ หรือแม้กระทั่งเมืองนอก ตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้ในการพ่นฆ่าเชื้อราในดินพวกฟิวซาเรียมเนี่ยในแปลงก่อนปลูกเขาจะใช้ตัวคาร์เบนดาซิมครับเนี่ยยาพื้นๆเราเลยครับคาร์เบนดาซิมเนี่ย เอาพ่นก่อนลงแปลงปลูก พวกแปลงองุ่นในต่างประเทศเนี่ยจะใช้คาร์เบนดาซิมครับหรือตัว copper sulfate อีกตัวหนึ่งก็เคยเห็นงานวิจัยมีมีมีรายงาน paper อยู่ เคยอ่านมันผ่านตาว่าในฟิวซาเรียมเนี่ยเขาจะใช้ copper sulfate หรือตัว คาร์เบนดาซิมเนี่ยเอาพ่นลงดินเพื่อ control โรคในดินก่อน ก่อนที่เขาจะเอาพืชลงปลูกครับ ก็อาจจะใช้สลับกันหรือใช้บวกกันก็ได้ครับ ก็อาจจะพ่นสักเดือนละหนหรือสักสามเดือนครั้งก็ได้ตามเราสะดวกครับ แต่ผมจะมีวิธีอีกทีอีกอันหนึ่งก็คือว่าใช้พวกนี้เสร็จใช้ใช้เทอราคอบวกกับฮิวมิกครับฮิวมิกน้ำหรือฮิวมิกผงก็ได้ครับ เอาใส่เทอราคอไปด้วยแล้วก็ราดไปด้วย หรือพ่นไปด้วย เพราะว่า ผมใช้วิธีการสร้างรากใหม่ขึ้นมาช่วยด้วยครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราเห็นมันเป็นพวกรากเน่าโคนเน่าเนี่ยรากบางส่วนจะโดนทำลายไปนะครับโดยเชื้อ เราเลยใช้วิธีการสร้างรากใหม่ขึ้นมา เพื่อทดแทนรากเก่าที่โดนทำลาย จะทำให้ต้นมันไม่โทรมครับ แล้วก็การฟื้นตัวของต้นมันทำได้ดีขึ้นครับ